ฮ่า จัดไปนะครับกับคำพยากรณ์ชะตาชีวิตในช่วงครึ่งปีหลังนะครับของปี 2563 และในครั้งนี้จะเป็นของชาวลัคนาราศีกรกฎ นะครับชาวกรกฎทุกท่านตั้งใจฟังให้ดีนะครับในช่วงครึ่งปีหลังของตัวท่านเองนั้น ดาวนะครับดาวเสาร์และดาวพฤหัสนั้นได้โคจรกลับไปอยู่ในภพอริเหมือนเดิมซึ่งก่อนหน้านี้ทั้งดาวเสาร์และดาวพฤหัสนั้นเล็งลัคนาราศีกรกฎอยู่ดาวเสาร์ได้เกษตราธิบดีซะด้วยนะครับได้โยกเกณฑ์ที่เรียกว่าปัญจมหาบุรุษโยก แต่ณช่วงครึ่งปีหลังนั้นดาวเสาร์และดาวพฤหัสได้โคจรขยับย้ายไปอยู่ในภพอรินะครับต้องรอไปนู่นแหละประมาณช่วงมิถุน พฤศจิกายน ดาวพฤหัสถึงจะเดินหน้ากลับมาเล็งลัคนาชาวกรกฎเหมือนเดิม ชาวกรกฎนะครับใครที่มีภาระหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบอยู่ในเรื่องของการงานนั้นขอให้คุณได้รู้ไว้ว่าช่วงครึ่งปีหลังนั้นคุณมีเกณฑ์เปลี่ยนงานนะครับหรือจะต้องเปลี่ยนความรับผิดชอบเช่นเราเคยดูแลตำแหน่งตรงนี้อยู่ อาจจะต้อง ไปดูงานอีกส่วนหนึ่งซึ่งแน่นอนครับการเปลี่ยนแปลงตรงนี้นั้นทำให้ภาระหน้าที่ของชาวกรกฎนั้นเพิ่มขึ้น แต่ก็มีความสำเร็จได้ในระดับที่น่าพึงพอใจแต่สิ่งที่ต้องระมัดระวังกลับกลายเป็นเรื่องของผู้ร่วมงานศัตรูหรือคนที่ไม่ค่อยหวังดีกับเราเท่าที่ควรนักชาวกรกฎนั้นมีความแปลกอย่างหนึ่งคือเวลาทำงานจะทำอะไรแบบทุ่มเททำเต็มที่นะครับไม่ว่าจะเริ่มงานอะไรก็แล้วแต่เขาจะทำหน้าที่ที่รับผิดชอบให้อย่างเต็มที่แต่มักจะถูกผู้ร่วมงานแทงข้างหลังหรือแม้แต่ผู้ร่วมงานหรือว่าหุ้นส่วนนั้นนำปัญหาจุกจิกใจมาให้เสมอ อย่างไรก็ดีชาวลัคนากรกฎนะครับดาวราหูนะครับจะย้ายราศีนะครับช่วงรอยต่อระหว่างกันยาต่อเข้าตุลาดาวราหูจะย้ายไปอยู่ในภพลาภะชาวกรกฎมีโอกาสจะได้ของเหล่านี้โดยบังเอิญอาทิเช่น ที่ดินที่ทางบ้านช่องจริงๆแล้วมันอาจจะไม่ได้ได้โดยบังเอิญแบบเขายกให้หรอกนะแต่ว่าอาจจะไปได้ซื้อในราคาที่ไม่แพงนักหรือบางคนโชคดีไปเลยก็มีคืออาจจะได้มรดกไปเลยก็ได้ นะครับนี่คือนัยยะสำคัญของชาวลัคนาราศีกรกฎ อย่างไรก็ตาม ดาวมฤตยูยังคงลอยกลางฟ้าของชาวลัคนากรกฎอยู่ชาวลัคนากรกฎนั้นชะตาชีวิตในเรื่องของการงานเต็มไปด้วยการเปลี่ยนแปลงแต่ก็ย้ำนะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ชาวกรกฎนั้นไม่ได้เพลียงพล้ำแต่อย่างใด แต่สิ่งหนึ่งที่ซินแสหมิงอยากจะบอกกับชาวกรกฎให้ดูให้รอบคอบสักนิดหนึ่งสำหรับท่านที่ทำธุรกิจแล้วมีหุ้นส่วนอยู่มี partner อยู่นะครับพยายามดูกันให้รอบคอบผมเนี่ย กังวลว่าชาวลัคนากรกฎจะมีปัญหาเรื่องของหุ้นส่วนเรื่อง partner ได้เหมือนกันในช่วงที่ดาวมันขยับโคจรย้ายราศีตรงนี้ อย่างไรก็ดีครับชาวลัคนากรกฎนั้นคุณยังได้รับอานิสงส์นะครับจากดาวนะครับดาวใหญ่อีกหนึ่งดวงนะครับนั่นก็คือดาวศุกร์ที่มันขยับเดินหน้าถอยหลังเดินหน้าถอยหลังอยู่ในช่วงจังหวะที่มันเดินอยู่ในภพลาภะก็เป็นช่วงจังหวะที่ดีของคุณในช่วงจังหวะที่มันเดินเข้าภพวินาศมันก็มักจะนำเรื่องใช้จ่ายมาให้ชาวกรกฎฉะนั้นในช่วงครึ่งปีหลังจากช่วงกรกฎาสิงหาตรงนี้เนี่ยนะครับบ่งบอกว่าชาวกรกฎนั้นเรื่องการเงินได้มากใช้มากได้มากใช้มากนะครับแต่ก็จะได้แปลกใจว่าคุณยังยืนหยัดยืนยงอยู่ได้แบบสบายๆเพราะว่าภาพโดยรวมๆนั้นถือว่าโอเค อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะบอกกับชาวลัคนากรกฎนะครับดาวเสาร์และดาวพฤหัสที่โคจรอยู่ในภพอริพยายามอย่าไปสร้างศัตรูที่เป็นผู้ใหญ่กว่าหรือคนที่มี power กว่านะครับ ขัดแย้งกับคน ใกล้ๆกันวุฒิภาวะหรือตำแหน่งที่การงานใกล้ๆกันนั้นไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่แต่ให้หลีกเลี่ยงการขัดแย้งกับบุคคลซึ่งก็มีวุฒิภาวะสูงกว่า เพราะว่าดาวมันอยู่ในภพอริในลักษณะนี้นั้นบางทีแล้วการขัดแย้งมันจะทำสิ่งที่เราอึดอัดใจหรือบางทีเราอาจจะแบบว่าทำงานอยู่แล้วแม่งอยากจะร้องไห้หรือไม่อยากทำต่อก็เป็นไปได้นี่คือชาวลัคนาราศีกรกฎ ท่านที่เป็นเจ้าของกิจการนะในช่วงประมาณเดือนรอยต่อประมาณช่วงกรกฎารอยต่อกรกฎาสิงหาช่วงนั้นอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงบริวารโครงการอะไรก็ตามที่คุณทำมาก่อนหน้านี้ช่วงนั้นอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบใหม่ๆนะครับให้มัน พัฒนาไปได้ในทางที่ดีขึ้นแล้วก็ชาวลัคนากรกฎอีกเช่นกันนะครับไปรอดูการเปลี่ยนแปลงของตัวเองในช่วงรอยต่อประมาณช่วงเดือนสิงหาต่อเข้ากันยายนนะครับ ส่วนในเรื่องความรักนะครับมันขยับดีขึ้นมาช่วงหนึ่งแต่พอในช่วงที่ดาวมันมาอยู่ภพอริตรงนี้นั้นชาวกรกฎก็กลับจะมีเรื่องต้องจุกจิกใจเข้ามาอีกแล้วในช่วงครึ่งปีหลัง นะครับเหตุผลที่ต้องพยากรณ์ไว้ตรงนี้นั้นก็เพราะว่าดาวเสาร์ดาวเจ้าเรือนความรักของคุณนั้นโคจรไปอยู่ในภพอริ นะครับแล้วก็ดาวเสาร์ตรงนี้เนี่ยมันเล็งไปยังเรือนวินาศของชาวลัคนากรกฎ ใครที่เป็นชาวลัคนากรกฎนะครับแล้วคบกับใครคนหนึ่งอยู่โดยที่ความรักมันไม่ชัดเจน ช่วงที่ดาวโคจรแบบนี้คุณจะมีความรู้สึกจุกจิกใจมากอยากให้มันชัดเจนขึ้นแต่มันก็ทำไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นด้วยเหตุปัจจัยอะไรก็ตามสุดท้ายแล้วซินแสหมิงอยากจะบอกแบบนี้ครับว่า ใครที่เป็นชาวลัคนากรกฎนะครับแล้วสามารถ คบหากับใครคนใดคนหนึ่งมาจนถึงช่วง ครึ่งปีแรกแล้วกำลังจะต่อเข้าครึ่งปีหลังครึ่งปีหลังนั้นมันเป็นช่วงแห่งการตัดสินใจจริงๆว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้ มันจะมีสถานการณ์อะไรบางอย่างมาทำให้คุณนั้นต้องคิดต้องตัดสินใจมากเป็นพิเศษ ใครนะครับที่มีคู่อยู่แล้วถ้าเกิดว่าคุณกับคู่ครองอาจจะมีปากเสียงจุกจิกกันบ้างอันนี้ถือเป็นเรื่องธรรมดานะ ผมถือว่าเป็นเรื่องเล็กมากๆเลยแต่ที่ผมจะต้องให้ระมัดระวังจริงๆแล้วของชาวลัคนากรกฎกลับเป็นเรื่องของมือที่3ที่คุณจะต้องระมัดระวังให้ดีนะครับมันอาจจะมีปัญหาจุกจิกจากเรื่องของมือที่3หรือใครคนใดคนหนึ่งเขามาชอบแฟนเรามาถูกใจแฟนเราก็ได้นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะบอกกับชาวลัคนากรกฎไว้ด้วยความจริงใจ ส่วนคนที่ยังโสดอยู่ที่เป็นชาวลัคนากรกฎนะครับตัวเองอาจจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับสัมพันธภาพบางอย่างซึ่งมัน ลึกลับซับซ้อนชอบกล ดวงคุณมันเริ่มขยับดีขึ้นมาช่วงหนึ่งแล้วตอนนี้ดาวมันดันหาถอยหลังมาอีกนะครับฉะนั้นผมบอกตรงนี้นะเป็นเคล็ดลับอย่างหนึ่งเลยนะถ้าคุณจะคบหากับใครนะครับพยายามตัดสินใจก่อนช่วงครึ่งปีแรกถ้าคุณได้ฟังคำพยากรณ์ตรงนี้พยายามตัดสินใจอะไรก่อนครึ่งปีแรกเดี๋ยวครึ่งปีหลังแล้วทีนี้แหละกลายเป็นหนังคนละม้วนแล้ว นะครับผมก็ยังยืนยันและเชื่อมั่นว่าการที่คุณตัดสินใจอะไรควรจะตัดสินใจตั้งแต่ในช่วงที่ดวงมันยังดีอยู่ นะครับนี่ใครที่มีแฟนหรือมีคนรักอยู่แล้วมันแปลกมากมันจะเป็นช่วงที่คุณหึงหวง แฟนหรือคนรักคุณมากเป็นพิเศษ นะมีเรื่องจุกจิกเรื่องอะไรเข้ามา ไม่เข้าท่าคือมันจะมีแต่เรื่องทำให้เราเองนั้นไม่สบายใจกังวลใจนะครับแล้วก็ย้ำอีกครั้งว่าสำหรับคนโสดแล้วมีโอกาสจะไปเกี่ยวข้องหรือไปหลงรักใครคนใดคนหนึ่งซึ่งมีเจ้าของแล้วหรือว่าเรารู้ทั้งรู้ว่าเขามีเจ้าของอยู่แล้วแต่เราก็ยังอยากที่จะคบหากับเขานี่คือความแปลกของชาวลัคนากรกฎในช่วงครึ่งปีหลังซินแสหมิงขอให้โชคดีครับ นะครับไปก่อนนะครับแม่สาวน้อยสวัสดีครับ สำหรับท่านใดนะครับที่ยังไม่แน่ใจว่าตัวท่านเองนั้นเป็นคนลัคนาราศีอะไรกันแน่สามารถสอบถามรายละเอียดต่างๆได้ที่กลุ่มลูกศิษย์ของซินแสหมิงโหราโหรา24สะกดนะครับเป็น LINE แอดนะครับ @HORA HORA 24สอบถามรายละเอียดค่าใช้จ่ายต่างๆกันเอาเองนะครับคุณจะได้ทราบ ลัคนาราศีของคุณที่ถูกต้องขอให้โชคดีครับสวัสดีครับ ครับสำหรับท่านที่ติดต่อสอบถามมานะครับว่าถ้าต้องการอยากจะขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัวกับซินแสหมิง ไม่ว่าจะเป็นศาสตร์แห่งฮวงจุ้ยที่อยู่อาศัยออฟฟิศอาคาร ร้านค้าต่างๆ รวมไปถึงการขอคำปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องของโชคชะตา เกี่ยวกับศาสตร์แห่งโหงวเฮ้งท่านสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่ LINE ID masterming 6666 นะครับเดี๋ยวเจ้าหน้าที่แอดมินเขาจะแจ้งรายละเอียดให้กับท่านได้ทราบนะครับและสำหรับเรื่องของคอร์สที่จะเปิดอบรมในครั้งต่อๆไปก็สามารถสอบถามได้ทางไลน์นี้เช่นกันขอให้ทุกท่านนะครับประสบกับความสำเร็จโชคดีเงินทองไหลเข้าบัญชีทุกวันขอบคุณครับ